เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน พวกเรามาจากโรงเรียนหนองเรือวิทยา สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิสราเหลาชำนิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจรรยมณฑน์ แสนกิ่ว
และดิฉันนางสาวพรหมพร ขาวหนูค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ เรื่องการพัฒนาแผ่นดูดซับเสียงจากน้ำยางพาราผสมเยื่อกาบกล้วย และสมุนไพรขมิ้นชัน เพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราที่เกิดจากความชื้น ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ปัจจุบันปัญหาเรื่องมลภาวะทางเสียง เป็นสิ่งที่พบได้ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นบ้าน โรงเรียน โรงงาน หรือพื้นที่ชุมชน การใช้วัสดุดูดซับเสียงจึงเป็นทางเลือกที่สำคัญในการลดผลกระทบจากเสียงรบกวน อย่างไรก็ตามวัสดุดูดซับเสียงส่วนใหญ่มักใช้ผลิตภัณฑ์จากโฟมสังเคราะห์หรือใยแก้ว ซึ่งอาจจะมีสารเคมีตกค้างและย่อยสลายยาก จึงเป็นแนวคิดสำคัญในการพัฒนาแผ่นดูดซับเสียงจากวัสดุธรรมชาติที่ปลอดภัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม น้ำยางพาราเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความยืดหยุ่นและสามารถใช้เป็นวัสดุยึดเกาะได้ดี ส่วนใยกาบกล้วยมีคุณสมบัติเบาโปร่งและสามารถดูดซับเสียงได้ และผงขมิ้นชัน ซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ต้านเชื้อรา เมื่อนำมาผสมกันจะได้แผ่นดูดซับเสียงที่มีคุณสมบัติต้านเชื้อราและความชื้น เหมาะสำหรับการใช้งานในสภาพแวดล้อม โครงงานนี้จึงมุ่งเน้นการนำวัสดุเหลือใช้และสมุนไพรธรรมชาติ มาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ต่อชุมชนค่ะ
สมมุติฐานและแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ที่นำมาใช้ค่ะ สมมุติฐาน 1. แผ่นดูดซับเสียงที่ผลิตจากน้ำยางพาราผสมใยกาบกล้วยและผงขมิ้นชัน สามารถลดระดับเสียงได้ 2. การเพิ่มปริมาณผงขมิ้นชันในแผ่นดูดซับเสียงจะช่วยเพิ่มความสามารถในการต้านเชื้อรา 3. ความหนาและอัตราส่วนของวัสดุมีผลต่อประสิทธิภาพในการดูดซับเสียง แนวทางความคิดทางวิทยาศาสตร์ที่นำมาใช้ค่ะ การยับยั้งเชื้อราด้วยสารธรรมชาติ การเจริญเติบโตของเชื้อราในความชื้น และสมบัติของสารต้านเชื้อราค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อผลิตแผ่นดูดซับเสียงจากน้ำยางพาราผสมกาบกล้วยและผงขมิ้นชัน 2. เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพการต้านเชื้อราของแผ่นที่มีอัตราส่วนของผงขมิ้นชันที่ต่างกัน 3. เพื่อศึกษาความสามารถในการต้านเชื้อราของแผ่นดูดซับเสียงจากผงขมิ้นชันค่ะ
ต่อมานะคะเป็นแผนการดำเนินงาน 1. ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสมุนไพรที่มีฤทธิ์ต้านเชื้อรา ได้แก่ ขมิ้นชัน ขิง กระเทียม มะกรูด และกะเพรา 2. จัดเตรียมแผ่นดูดซับเสียงจากน้ำยางพาราที่ผสมเยื่อกาบกล้วยตามอัตราส่วน และผสมผงสมุนไพรขมิ้นชันที่มีความเข้มข้น 5% และ 10% 3. ตากแผ่นดูดซับเสียงและจัดเก็บไว้ในอุณหภูมิห้อง 4. สังเกตการเกิดเชื้อราเป็นเวลา 7 วัน พร้อมบันทึกผลด้วยตาเปล่าและกล้องถ่ายภาพ 5. สรุป วิเคราะห์ และจัดทำรูปเล่มโครงงาน
พวกเราขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ